I just wanna see the light.
ก็นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Wan LOVE Cat นะครับ ก็ค่ำคืนนี้เราก็จะมาเล่น อะไรดีนะทุกคน เล่น Sky War แล้วกันเพราะมันเป็นมินิเกมที่ผมชอบที่สุดแล้วนะฮะทุกคนก็ที่ผมพูดว่าค่ำคืนนี้คือเวลาอัดผมนี่ ดึกแล้วนะทุกคนก็ไปเล่นกันเลย ไป เอาแบบ4คน ก็เกมที่1กำลังจะเริ่มแล้วนะทุกคน ก็เกมที่1มาแล้วนะฮะ พร้อมกับ skin ที่ bug นะฮะทุกคน ก็ 1.17 ก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะ ดูของ โอ้โห ได้นิดเดียวเอง เฮ้ย รู้สึกว่ามันลื่นเกิน ใครมันมาปรับ DPI เครื่องผมวะ ใส่กรอกก่อน อ่าฮะ รู้สึกว่าเครื่องมันลื่น ลื่นมากๆนะทุกคน ที่ผมต้องต่อบล็อกแบบนี้ เพราะว่าถ้าต่อแบบเร็วผมจะร่วงนะทุกคน ผมไม่ชำนาญนะทุกคน I don't know ช่ำชอง อยากได้ดาบเพชรจัง โอ้โห กางเกงก็ยังดีเหรอวะ เฮ้ย พร้อมกับ skin bug เหมือนเดิม และไม่เห็น map ด้วย โอ้ย โอ้โห กางเกงเพชร2อัน เอามาทำเบือกอะไรเนี่ย ดวงมันไปอยู่กับกางเกงนะ โอ้โห เอามาทำมะเขืออะไรวะ กางเกงเพชร2อัน รองเท้าเพชรว่ะ เรียบร้อยนะฮะ เพื่อนเราแตกไปหนึ่ง เราจะไปเฝ้าโยมบาลตามเพื่อนไหม น่าจะได้ไปเฝ้านะทุกคน โอเค เฮ้ย ดาบ sharpness ก็เอาวะ อย่างน้อยก็มีดาบ เอาหมวกมา แอปเปิลทอง มาฮะทุกคน เราเข้าบวกเลย เฮ้ย โอ้โห ปิง ปิงจัดจาดเลยนะทุกคน ก็ปิงจัดจาด แตกนะฮะ โอ้โห โอ้โห อยากได้เลยนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรได้ ของเนี่ยโคตรได้เลย เก็บไป3โอ้โห โอ้โห หวังว่าจะไม่มีคนมาตุ๋ยหลังผมนะทุกคน โยนของออกแบบเร็วไว เฮ้ย เฮ้ย โยนของออกแบบเร็วไว เฮ้ย เอามา thank you หลายๆเพื่อน สิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้คือดาบ sharpness 2นะทุกคน โอเค พูดปั๊บได้ปั๊บเลยนะฮะ เพื่อนเราต้องการความช่วยเหลือ นี่ก็มา เพื่อนเรานี่สเต็ปการต่อบล็อกขั้นเทพนะทุกคน ล่วงมาละ ล่วงมาแล้ว1 EA ล่วงไปแล้วหนึ่ง เหลืออีก300 ล้านนะฮะ ก็เอาไอ้หาขั้วนี่ก่อนเลยแล้วกัน ไปเลย เปมไคเสือ ฉันเชื่อว่านายทำได้ แตกไปสี่ เหลืออีก350 ล้านตัว เอ้า โอ้โห เพื่อนสุดยอดเลยว่ะ แย่งของหน้าด้านๆ หน้าเพื่อนนี่ทำมาจากอะไร แงะ กูขอบ้าง ขอกูเถอะ ขุดตรงนี้ โอ้ย ขอบ้างสักนิดก็ยังดี โอ้โห เพื่อนโคตรชั่วเลย อย่างชั่วเลย โอ้โหกางเกง อยากได้ดาบอะดาบแล้วก็เกราะ มีสองอย่างนี้ก็เก็บได้หมดอะโอเค โอ้ thank you เพื่อน thank you หลายๆ สีแดงแม่งแตกนะ เราจะพุ่งเข้าไปเก็บนะ เราคือนักเก็บคนในตำนานนะ เก็บไปหนึ่งเหลืออีกสอง สองคนนี้มันไม่ใช่ธรรมดา เฮ้ย เปลี่ยนชื่อช่องเป็นหายใจเกมมิ่งแป๊บ เฮ้ย เปลี่ยนชื่อช่องเป็นหายใจเกมมิ่งนะฮะทุกคน เฮ้ย ขอยืมชุดก่อนหน่อยนะ โอ้ ขอบคุณ ขอแบบ เน้นๆนะเพื่อน ขอแบบเน้นๆ เออ นั่นแหละ sharpness 2 sharpness 2โอเค รู้สึกดีแฮะ เฮ้ย รู้สึกไม่ดีแล้ว ชุบ ติดไฟไปแล้ว เฮ้ย มาดิครับ มา เราขุดอันนี้ไปก่อนนะทุกคน มาเถอะ ไอ้หน้าตูด ทุกคนมาโดดมาละ เอา เอา งง งงเป็นไก่ตาแตก งงเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเขาถึงตาย งงแป๊บหนึ่งนะฮะ มันกินแก๊ปนะทุกคน มันกินแก๊ป มันกินแก๊ป ชุบ เจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้หรอก ถ้ามาตัวคนเดียว แต่ถ้ามันมาเป็นแก๊งอย่างนี้ก็สู้ได้นะทุกคน โอ้โห เกมนี้ผมแพ้แน่นอนเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แตก เฮ้ย กูนี่น่าจะแตก เฮ้ย เฮ้ย มาเด้ จูมาสติ้งเกมเมอร์ จ้า จุก ฮึฮึ ฮึบ ข้าคือจุกระดับพระกาฬ ปึ๊บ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 นี่นะฮะ ผมคือจุกมาสติ้งเกมมี่นะฮะ อ้าวโห โอ้แมน โอ้โห แย่แล้วทุกคน จุกมาสติ้งเกมเมอร์ไม่สามารถล้ม ศัตรูผู้แข็งแกร่งพวกนี้ได้นะฮะ เอาอะไรไปแดกดี อ๋อ รู้แล้ว ขี้ไง โอ้ รู้แล้ว ว้าว ฮึบ โอ้โห แตกนะทุกคน ถ้ามาเป็นฝูงแบบเมื่อกี้นี่ปลา ถ้ามีปลาเทพนี่เอาอยู่นะทุกคน แต่ ประสบปัญหาตรงที่เราไม่มีปลาเทพนี่นะทุกคน ใช้ปลาเทพทำ ตีแทนดาบเลยก็ได้นะเนี่ย โอ้โห แม่ง ไม่มีบล็อกเลย เพื่อนต่อไปแล้ว เอามาสักกระบอก ถือดาบชับเนี่ย2วิ่งเข้าไป โอ้โห เกิน เจอแบบนี้ก็ไม่ไหว โอ้เย่ เจอแบบนี้ก็ไม่ไหว โอ้โห แค่มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย โอ้โห กางเกง เอามา เอามา เอารองเท้าอันนี้มา ธนูโง่ๆกับลูกธนู น่าจะใช้ได้แล้วล่ะมั้ง หรือว่าจะเอา กูจูมาร์ติ้งเกมมิ่งแล้วนะเว้ย ไม่ใช่สิ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนี่ เสียงหายใจเกมมิ่งนะฮะทุกคน อ้อ เกมต่อไป ใช่สิ เสียงหายใจเกมมิ่งนะฮะ โอ้โห ของโคตรดีเลยทุกคน โคตรดีเลยอะ แบบ ดีจนดีใจอะ โอ้ นายคิดไปเอง ไม่เหลือหาอะไรให้กูแล้ว รีบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งไปตรงกลางกันแล้ว โคตรไว เอา แล้วกูทิ้งอะไรที่ไหนอย่างไร ไป ไม่เข้าใจ เฮ้ย ไม่มาแล้ว ฟึบ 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 นี่กูหมอบรอละ เฮ้ย มาแล้ว อะ เอาแล้วทุกคนก็ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ดูเหมือนว่าเกมนี้ผมจะกากเกินไปนะฮะ ก็ next time นะฮะ goodbye นะฮะทุกคน good night สิ ผมอัดตอนกี่ทุ่มแล้วเนี่ย บ๊ายบายทุกคน